สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้เนี่ยมีคนที่มีคำถามนะครับว่าจากแต่ก่อนนี้เนี่ยที่เราเคยได้ยินกันที่บอกว่าเวลาซื้อหุ้นให้ซื้อหุ้นถูกแล้วก็ขายแพงใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีคอนเซปต์ใหม่นะครับที่เน้นว่าเราซื้อหุ้นที่แพงแล้วก็ขายแพงขึ้นไปอีกนะทีนี้เขาก็ถามว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมมีมุมมองยังไงกับวิธีการนี้บ้างจริงๆจะบอกว่าไอเดีย buy high and sell higher หรือว่าซื้อแพงแล้วขายแพงกว่าเนี่ยจริงๆก็มีนักเรียนผมที่เขาพูดอยู่ว่าเขาทำนะแต่จริงๆก็คือผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมมองว่าการที่เราซื้อแพงแล้วก็คาดหวังว่าเราจะขายแพงขึ้นเนี่ยมันดูเป็นความเสี่ยงที่แบบเสี่ยงโดยไม่จำเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยไม่นับช่วงโควิดนะผมก็ยังเห็นว่ามันสามารถที่จะหาธุรกิจที่ดีที่แบบอาจจะเจอปัญหาชั่วคราวอาจจะคนตกใจอะไรสักอย่างแล้วราคาตกเนี่ยมันหาได้อยู่ไงดังนั้นจากมุมมองผมก็คือในเมื่อถ้าเราสามารถหาหุ้นที่มันราคาถูก แล้วเราคาดว่ามันจะทำได้ดีขึ้นแล้วเราค่อยไปขายตอนมันแพงถ้ามันหาได้แล้วทำไมเราต้องไปเสี่ยงกับหุ้นที่มันแพงแล้วขายแพงกว่านึกออกปะดังนั้นสรุปเลยคือถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยผมก็จะไม่ใช้วิธีการนี้ buy high sell higher เนี่ยผมไม่ทำแน่นอนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกว่าวิธีการนี้เนี่ยมันไร้สาระซะทีเดียวนะในความเป็นจริงแล้วคอนเซปต์ของการ buy high and sell higher เนี่ย มันก็มีหลักวิชาการอยู่นะครับผมเข้าใจว่าที่มาของมันเนี่ยมันมาจากตัว momentum factor นะครับก็อย่างที่บอกว่ามันเคยมีการศึกษาในอดีตว่าหุ้นแบบไหนที่มันจะ outperform ตลาดผลตอบแทนดีกว่าค่าเฉลี่ยตลาดสิ่งที่เขาเจอก็คือว่าหุ้นที่ในช่วงที่ผ่านมาแล้วราคาสูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของตลาดก็มีแนวโน้มที่จะมีโมเมนตัมแล้วก็วิ่งสูงขึ้นไปอีกอย่างน้อยๆในระยะสั้นประมาณ สามถึงหนึ่ง ปีก็เลยเป็นที่มาของ Momentum Investing หรือว่าการลงทุนในหุ้นที่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคามันสูงขึ้นมาเยอะๆนะแล้วก็ขายเมื่อราคามันสูงขึ้นไปอีกนะครับเนี่ย buy high แล้วก็ sell higher นะครับผมเข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปแบบนี้จริงๆมันก็มีงานวิจัยรองรับนะและอย่างที่สองที่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นจุดเด่นของมันก็คือหุ้นพวกหุ้นเทคโนโลยีหุ้นเทคหุ้นนวัตกรรมอะไรที่ในช่วงที่ผ่านมามันสูงขึ้นมาเยอะๆแล้วมันก็แบบเติบโตอย่างรวดเร็วแล้วราคามันก็สูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ยถ้ามันใช้วิธีการลงทุนแบบที่ผมทำนะก็คือคอยแบบราคาตกรุนแรงแล้วค่อยซื้อเนี่ยบางทีหุ้นพวกนี้มันไม่ค่อยตกไงแล้วมันก็อาจจะพลาดโอกาสไปนะครับในทางกลับกันพวกการลงทุนลักษณะที่เป็นเป็นแบบโมเมนตัมหรือ buy high sell higher เนี่ยมันก็อาจจะ apply ได้กับพวกหุ้นเทคหุ้นสตาร์ทอัพบางอันที่มันมีแนวโน้มในการเติบโตสูงๆแล้วราคาหุ้นมันสูงปื๊ดขึ้นไปเนี่ย คนที่ลงทุนในลักษณะแบบนั้นก็มีแนวโน้มที่จะซื้อหุ้นพวกนี้นะครับมันก็อาจจะกำไรก็ได้นะใครอยากลองทำก็ลองดูนะครับเพียงแต่ว่าส่วนตัวผมผมไม่ทำแน่นอนก็เท่านั้นเองนะแล้วผมก็แนะนำว่าให้ใช้ความระมัดระวังเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยต้องเข้าใจว่า momentum factor เนี่ยที่มันศึกษาแล้วก็มีงานวิจัยเนี่ยต้องเข้าใจว่าเขาวิจัยกับหุ้นจำนวนเยอะมากนึกออกปะเขาไม่ได้พูดถึงหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเจาะจงดังนั้นการที่เราในฐานะนักลงทุนเนี่ยเวลาเราเลือกหุ้นเราเลือกหุ้นรายตัวผลลัพธ์ของเราเนี่ยต่อให้มันมีงานวิจัยรองรับว่าเออแบบ momentum factor ดูเหมือนจะ outperform ตลาดเนี่ยแต่การที่เราซื้อหุ้นรายตัวเราไม่ได้ซื้อแบบหุ้นทุกตัวที่มันเข้าข่ายโมเมนตัมเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ว่าผลกำไรของเรามันก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทฤษฎีนะอันนี้อย่างที่หนึ่งแล้วอย่างที่สองนะครับถึงแม้ว่า momentum factor เนี่ยมันจะมี ผลกำไรที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยก็จริงเนี่ยแต่ว่าที่ว่าดีกว่าที่ว่าเนี่ยก็ value factor ก็มีเหมือนกันนึกออกไหมหุ้นประเภทที่ซื้อหุ้นที่เน้นหุ้นราคาถูกเนี่ยก็มีผลตอบแทนที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยเหมือนกันและจริงๆแล้ว value factor เนี่ยเฉลี่ยผลตอบแทนออกมาสูงกว่า momentum factor นะครับแล้วเวลาเลือกซื้อหุ้นเนี่ยโอเคดูโมเมนตัมก็เป็นเรื่องนึงดูราคาที่มันสูงขึ้นมาอย่างรวดเร็วก็เป็นเรื่องนึงแต่ผมก็แนะนำว่าดูคุณภาพของบริษัทไปด้วยเลยก็ดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นบริษัทที่มันพื้นฐานมันห่วยเนี่ยแต่ว่าโอเคละราคามันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมีโมเมนตัมก็จริงมันอาจจะเป็นการหลอกไหมมันอาจจะเป็นปั่นหุ้นหรือมันเป็นอะไรอย่างอื่นที่มันมีความผิดปกติโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยผมก็แนะนำว่าก็ดูเรื่อง quality ของบริษัทไปด้วยดีกว่าและทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องตระหนักอยู่เสมอนะว่าการที่เราซื้อหุ้นที่มันแพงแล้วเราคาดหวังว่ามันจะขายแพงกว่าได้เนี่ย มันต้องอาศัย เขาเรียกว่าความเชื่อของคนอื่นนะครับหมายความว่าการที่เราซื้อมาแล้วมันซื้อมาแพงตั้งแต่แรกเนี่ยการที่ราคามันแพงอยู่ก็แปลว่าบริษัทอาจจะที่ผ่านมาทำได้ดีถูกไหมคนก็มีความคาดหวังสูงเกี่ยวกับบริษัทนี้ดังนั้นราคามันก็เลยแพงตั้งแต่แรกใช่ป่ะแล้วเราก็ซื้อไปตอนนั้นถ้าเกิดว่าเราจะกำไรต่อไปอีกเนี่ยมันหมายความว่าบริษัทก็จะต้องทำได้ดีขึ้นไปอีก นะเพราะว่าถ้าเกิดดีเฉยๆเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะได้ดีเฉยๆเนี่ยราคาหุ้นมันก็สะท้อนความคาดหวังของคนว่ามันจะดีเนี่ยมันไปตั้งแต่แรกแล้วไงถ้าเราคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นแปลว่าเราก็ต้องบอกว่าบริษัทอาจจะทำได้ดีกว่าที่คาดขึ้นไปอีกหรือลุ้นว่าอาจจะทำได้ดีระดับหนึ่งแต่ว่าคนอาจจะแบบบ้าคลั่งหรือชอบบริษัทนี้มากขึ้นไปอีกซึ่งการคาดหวังว่าบริษัทจะทำดีอยู่แล้วจะต้องดีมากขึ้นหรือคนที่ชอบมากอยู่แล้วจะต้องแบบบ้าชอบมากขึ้นไปอีกเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คาดก็ได้ไง โอเคทีนี้สรุปวิธีการลงทุนแนวซื้อแพงขายแพงกว่า buy high sell higher แบบนี้ถามว่าผมเห็นด้วยหรือว่าผมจะทำไหมคำตอบก็คือว่าผมไม่เห็นด้วยและผมก็ไม่ทำแน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความสนใจนะคุณว่ามันเข้าท่าคุณอยากทำก็ทำเลยครับเพราะผมก็มองว่าอย่างน้อยๆมันก็มีที่มาที่ไปมีงานวิจัยที่รองรับอยู่ในระดับหนึ่งมี momentum factor เห็นมีหลักฐานมันก็ดีกว่าวิธีการลงทุนแบบดูดาวศุกร์ดาวเสาร์อะไรประหลาดๆนะครับโอเคไหมเพราะงั้นถ้าคุณอยากทำก็ทำเลยวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ